ขึ้นที่หนึ่งโค้งสุดท้าย เขมจิราโดนแซงเจอจีณัฐฐาม้ามืดเปจุก เจ็ดสิบแปด ล้าน ทุ่มเพื่อพัคซอจุนปาดขึ้นที่หนึ่งในโค้งสุดท้าย เจ้าตัวลั่นสู้สุดใจแล้ว ทำเอาฮือฮาเลยทีเดียวสำหรับกรณีที่ห้างค้าปลีกชื่อดังที่ให้ top spender ผู้ที่มียอดใช้จ่ายสูงสุด สองพันห้าร้อย ท่านแรกที่สะสมใบเสร็จจากร้านค้าในเครือพันธมิตรของห้างมาร่วมปาร์ตี้ meet and greet กับพระเอกเกาหลีชื่อดังพัคซอจุน โดย top spender ลำดับที่ หนึ่งถึงห้า ยังได้ถ่ายรูปเดี่ยวหนึ่งต่อหนึ่งกับพัคซอจุนอีกด้วย โดยที่ผ่านมาคุณเขมจิราแฟนคลับตัวยงของพัคซอจุน ก็มียอดสะสมมาเป็นอันดับหนึ่งโดยตลอดและมั่นใจว่าตัวเองทิ้งห่างกับอันดับที่สองมาพอสมควรแล้ว แถมยังแบ่งอีกยอดให้กับลูกชายรวมๆแล้วก็เกือบ เจ็ดสิบ ล้านเลยทีเดียว แต่ในช่วงโค้งสุดท้ายกลับเจอม้ามืดที่ทุ่มสุดตัวพุ่งจากอันดับ แปด ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งด้วยการทุ่มยอดซื้อสะสมที่ เจ็ดสิบแปด ล้านบาท แทนทำเอาคุณเขมจิราตกลงไปอยู่อันดับสองด้วยยอดสะสม ห้าสิบเอ็ด ล้านบาท ขณะที่ลูกชายของคุณเขมจิราอย่างเลนนี่จบที่ยอด สิบเจ็ด ล้านบาทล่าสุด เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าตัวก็ออกมาโพสต์ว่า อย่าเสียใจนะครับพี่สู้สุดใจแล้วจริง ฮัทค่าเหมือนเป็นการยอมรับและสิ้นสุดการเพิ่มยอดในแคมเปญนี้แล้ว อย่างไรก็ตามการสะสมยอดจะประกาศผลในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม จากนี้จะมีม้ามืดคนไหนแซงขึ้นมาอีกหรือไม่ก็คงต้องจับตามองกันแล้วล่ะค่ะ